สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้มาถักใบหูสามเหลี่ยมกัน เราก็คิดว่าเป็นใบหูแมวน่าจะได้อยู่นะคะ ตามที่ทำวิดีโอสั้นไปเมื่อวานนะ ก็ได้ผลสำเร็จมาเป็นใบหูแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าจะจำได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วิธีทำทำยังไงนะคะ เราจะใช้เส้นไหมสองสีในการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทำปมนะคะ อันนี้เราคิดว่าทำปมไว้ตัวเส้นไหมจะยาวๆหน่อยนะคะ เอาไว้แบบสอยเก็บอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ เอายาวนิดนึงยังไม่ยังไม่มัดตายตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาแกะเขาเพื่อที่จะซ่อน ตอนนี้ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ เราจะใช้สีส้มเป็นตัวหัวโซ่นะคะ เริ่มต้นเราจะตวัดทำปมก่อนนะคะ แบบนี้ เกี่ยวเอาสีส้มขึ้นมา อันนี้เราจะไม่นับนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มทำโซ่ทั้งหมดแปดครั้งนะคะ เกี่ยวแบบนี้นะ ครั้งที่หนึ่งลอดหมดเลยนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองและครั้งที่สามดูทันไหมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบแปดครั้งนะคะ หลักที่กลัดไว้นี้คือหลักแรกนะคะ แล้วก็มาถึงหลักที่แปดนะ เราจะนับโซ่ที่อยู่บนเข็มเป็นโซ่ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขยับมาสอดเอาหลักถัดไปนะคะ สอดหัวเข็มลงไปเลยที่ตัวสีส้มนะคะนะแล้วก็เกี่ยวเอาเส้นไหมขึ้นมาทำอันนี้ทำ single crochet ไปได้เลยนะคะ เกี่ยวลอด หลังจากนั้นอยากให้ดูตรงนี้ เส้นขาซ้ายขาขวานะจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะสอดหัวเข็มลงที่ขาซ้ายนะคะ สอดหัวเข็มลงไปเลย แล้วก็เกี่ยวเส้นไหม ดึงพักที่เข็มไว้จะได้สองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะสอดหัวเข็มลงไปที่ตัวหัวโซ่ถัดไป แล้วก็เกี่ยวเส้นไหม เอาห่วงขึ้นมาให้ได้สามห่วง ตอนนี้มีสามแล้วนะ เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดทีละสอง ปลดออกมาทีละสอง เนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิม เกี่ยวตัวนี้นะคะ เส้น เส้นตัวนี้นะ นี่ ขาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี่เองนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ เกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวไหม อ๋อไม่ใช่ สอดสีสอดแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา สองหลัก นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดหัวเข็มลงไป เส้นนี้นะ เมื่อกี้มันได้ไปสาม เราก็จะทำตัวนี้เกี่ยวมาสาม และอันที่สี่จะได้ตรงที่หัวเข็ม เอ่อ ตัวหัวโซ่ถัดไปนะคะ สอดเข้าไป นี่ได้สี่ห่วงมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยปลดทีละสองนะคะ อ่า สอง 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 เสร็จแล้วทีนี้มาสไตล์เดิม เส้นนี้นะคะ เกี่ยวสอดลงไปนะ แล้วก็เกี่ยวเอาเส้นไหมโยงขึ้นมาพักห่วงไว้ เส้นถัดไปสอดลงไปค่ะ หัวเข็มชึบ แล้วก็เกี่ยวเอาเส้นไหมค้างไว้สามแล้วเนาะ ต่อไปอันที่สี่ อันที่สี่จะเป็นตัวนี้นะ สอดตัวนี้ นี่ แล้วตัวที่ห้าจะเป็นหัวโซ่ถัดไปนะคะ อืม อันนี้ได้ห้าห่วงแล้วนะ ปลดทีละสอง ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ได้ห้าแล้วใช่ไหม อันถัดมาก็ต้องเป็นหก อ่ะ นี่ไง ห้าแล้ว หกจะอยู่ไหน หกจะอยู่ตรงที่เป็นหัวโซ่นะคะ เราก็สอดไปที่หัวโซ่ถัดไป แล้วก็เกี่ยวเอาเส้นไหมพักห่วงไว้ และปลดทีละสอง ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกนิดนึง ตัวนี้นะคะ นี่ ทำจนมาถึงตัวนี้เลยละกัน นี่นะคะ ตัวเริ่มต้น อ่า โอเค เอ่อ เราจะเหลือไว้อันนึงนะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นนะ ตอนแรกบอกจะทำหมดเลยใช่ไหมอ่า คราวนี้เราจะไม่ทำหมดนะคะ เราจะต้องปิดนะ ปิดแล้วก็มาเกี่ยวเอาตัวที่เป็นโซ่หัวโซ่เริ่มต้นนะคะ ตอนปิดนี่นะคะ เราจะขึ้นหนึ่งโซ่ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ข้ามนะคะ อ่า ไม่ข้ามสิ เอ่อ หลังจากที่ขึ้นหนึ่งโซ่เสร็จแล้วนะ เราก็เกี่ยวนี่นะคะ สอดหัวเข็มลงไปที่ตัวเส้นถัดมานี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทำ C ไปเลยนะ นะ โอเค แล้วก็สอดไปหลักที่สอง แล้วก็ทำ C โอเค อ่า หลักที่สาม ทำ C สี่ ทำ C ห้า ทำ C และตัวที่หกนะคะ ตัวนี้ทำ C ค่ะ แล้วตัวที่เจ็ดเราก็จะสอดไปที่ตัวหัวโซ่เริ่มต้นนะคะ ก็คือที่เรา mark ไว้เกอร์ เอ่อ mark marker ไว้นะคะ อืม นะ นี่นะ สอดเข้าไปให้ได้ เอ่อ หัวโซ่สอง สองบาร์นี่นะ อ่า โอเค แล้วก็ทำ C นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ หน้าตาก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่บนเสายอดตัวนี้นะคะ แล้วก็หลักตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ตัวสุดท้ายที่กัดสีชมพูไว้ คราวนี้เราปล่อยหัวโซ่ตัวที่เราถักสีส้มปล่อยไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มาถักรอบของสีขาวกัน สีขาวอันนี้ก็จะถักตัว เอ่อ เอ่อ single crochet นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกอันนี้ ขึ้นมาหนึ่งโซ่ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ทำ single crochet ที่เดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกัดไว้ตัวไหนที่มันเป็นตัวเริ่มต้นหัวโซ่นะคะ เอาตัวที่เราขึ้นต้นไป ไม่ใช่หลักที่หนึ่งนะ ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้ เรากัดไว้นะคะ แล้วก็อันนี้หลักที่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ไปตัวที่สอง หลักที่สองก็ single crochet มันจะมีอยู่ทั้งหมดฝั่งละเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด เจ็ดตัวนี้เราจะไม่ถักเดี๋ยวเราจะขึ้น หนึ่งโซ่ หนึ่งหรือสองโซ่ก็ได้ค่ะ อ่ะ เราจะถักกี่รอบ รอบเดียวอ่ะสองโซ่ แล้วก็ ข้าม ข้ามมาตัวฝั่งซ้ายมือ เป็นตัวหลักที่หนึ่งของฝั่งซ้ายมือ ได้ไหมเอ่ย อ่า อ่ะ ข้ามทำสองโซ่มันจะ มันจะเป็นมนมนมันไม่แหลม อันนี้เรา ข้ามกี่โซ่เนี่ย ไหนลองข้าม เอออันนี้ก็หนึ่งแล้วก็สองอันนี้ก็สองเหมือนกัน อ่ะ ต่อไป ถัก แบบว่า <laughs> ถักแล้วไม่ได้จดไว้ลืม อันนี้ต่อไปนะคะ ฝั่งทางซ้ายมือมันจะแยกยากหน่อยเพราะว่าเราทำเป็น C ใช่ไหม มันก็เลย ต้องมันก็เลยควักยากๆหน่อย อืม นะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวทำจนไปจนถึงตัว marker สีชมพู เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะได้ใบเล็กหน่อยตัวนี้จะ ค่อนข้างจะใหญ่กว่าเพราะว่าการเริ่มต้นโซ่มัน อันนี้เริ่มเยอะกว่านะคะ อ่าได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะมันจะมีร่องเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมปิด ตัวร่องที่ด้านหลังนะคะ คราวนี้รอบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เชื่อม ตัวสี ส้ม เกี่ยวเอาเส้นไหม <laughs> นก <laughs> ได้ยินเสียงนกไหม นี่นะคะเราจะลอดเดี๋ยวเราจะเอาตัวไหนลอดดี อ่ะ ลอดเก็บนะคะ นี่ตัดเส้นไหมออกยาวๆหน่อยเราจะต้องซ่อนเส้นไหมแล้วนะคะ โอเคลอดออกไปเลยเราตัดเส้นไหมออกแล้ว นะคราวนี้ ตัวที่เป็นปมอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะ ซ่อนตัว สีส้ม ตัวหลักก่อนนะคะ ด้านหลังเราจะสกิดเอาเส้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ ปิดที่ช่องรูด้วยสีของตัวเองนะคะ อันนี้เราไม่ได้สอยหมดนะเราแค่สกิดเอาเส้น ฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะคะ นี่อันนี้ นี่นะคะ เพื่อที่จะทำการปิดช่อง รูที่มันโหว่ตรงนี้นะคะ นะสกิดเอาเส้นเส้นไหมมานิดนึง นะแล้วก็ดึง ดึงเส้นไหมให้มัน ปิดมาแบบนี้นะคะเนี่ยช่องก็จะไม่ค่อยเห็นรูละ นะ เหมือนแบบปะรอย <laughs> ปะรอยด้วยสีปะรูรูด้วยสีของตัวเอง อ่านิดนึงนะคะนั่นดึงมาเรื่อยๆนะคะนะก็จะปิดร่องได้เนียน นะเนียนขึ้น ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ ซ่อนเส้นไหม เก็บให้เรียบร้อยคราวนี้อ่ะ สีขาว เราจะทำยังไง ก็ซ่อนเก็บได้เลยค่ะหรือว่าจะเอาไว้ เป็นตัวสำหรับ เชื่อมต่อกับชิ้นชิ้นงานอื่นๆนะเพราะว่าอันนี้ ถ้าจะทำสองชิ้นติดกันประกบแล้วก็เย็บให้มันเป็นหน้าหลังที่ เอ่อไม่ไม่ไม่มองเห็นด้านในก็น่าจะทำได้อยู่นะคะหรือว่าเราจะเอาไปแปะกับชิ้นงานเลยแล้วก็สอยเย็บติดอีกทีนึงก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะอือฮึ ตัวที่ทำปมไว้เราก็ปลดออกแล้วก็สอยเก็บไปตามสีของเขานะคะ อืม ถ้าตัว ฐาน เขามีเส้นสีขาวปะปะอยู่ใช่ไหมเราอาจจะ สอยทับเส้นสีขาวไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็สดๆเลย <laughs> คิดได้เมื่อกี้นะนี่นะคะอืมเรา อาจจะต้องเหลือเจ้าตัวเส้นสีเริ่มต้นไว้เยอะหน่อย เวลาที่เรา ต้องการปะ ฐานตัวนี้ให้เป็นสีเดียวกันเนาะอ่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืมย้อนกลับไปกลับมาแบบนี้แต่ว่าอันนี้เหมือนจะพอไหม นะเราก็เนี่ยค่ะปะแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะอีกเส้นหนึ่งก็ เอาไว้สอยเก็บสีเดียวกันหรือว่าจะปล่อยชายไว้เอาไว้สอยเย็บ อีกรอบหนึ่งก็ได้นะเย็บกับชิ้นงานอะไรนี้นะคะอ่ะก็ เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้นะทุกคน ใคร ใคร สนใจ <laughs> ใบหูแบบนี้ก็ลองดูนะคะ อืมแต่ว่ามันอาจจะต้องไปปรับ ไปปรับเอาเองได้นะคะทุกคนมันก็ เราก็เพิ่งจะทำได้เมื่อวานนี้เอง <laughs> เอาหลุด อ่ะโอเค เมื่อวานวันที่สิบแล้วก็เวลาอัปโหลดก็อาจจะ ใช้เวลาล่วงเลยไปหลายวันหน่อย เพราะว่าเน็ตเน็ตไม่เพียงพอนะคะทุกคนนะ อาจจะเห็นวิดีโอนี้ ช้ากว่าหน่อย นะ อ่ะโอเคยังไงก็ ลองเอาไปทำดูนะคะ นะ อ้าวมาหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ